อัดหน้าจอ ทุกครั้งที่เราเรียนเราจะมีการอัดหน้าจอนะลูก เธอสามารถไปดูย้อนหลังได้
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้เธอจดอันนี้ลงไป เธอเราเริ่มเรียนกันช้ามากเลย เพราะว่าครูมาช้า
วันที่4
อันนั้นดนนี่มาแล้วใช่ปะโอเค
ค่ะเพิ่งมา สดๆร้อน
การเข้าเรียนมันสำคัญลูก จะทำให้เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำอ่ะ จะส่งผลอะไรบ้าง แต่การส่งการบ้านเนี่ยสำคัญกว่า ใครที่ไม่ค่อยเข้าเรียนก็ต้องตามงานนะ หมดเขตอาทิตย์หน้านะจ๊ะ
เปิดมันวิ่งตุ๊บเลยแล้วลงบันไดเลย เนี่ย ไปรับเรียน วิ่งก้าววิ่งไป
นั้นไปถามเพื่อนลูกคนที่ส่งบ่อยๆเนี่ยที่ครูพูดชื่อไปอ่ะนั่นแหละ ถามเพื่อนซะ เราต้องขัด
เดี๋ยวหนูจดอันนี้แป๊บนึง
อันไหน
ไปกินข้าว
เราไปแคบบนรถก็ได้ใครอยากไปไหน
ส่งในไหนครับ
ไปซื้ออะไรกันนะอย่างนี้
ส่งอะไรลูกการบ้านเก่าเหรอ
กันบ้าน
การบ้านอันไหน
หนูไปช้อปปิ้งไปทานเลยนะ
การบ้านไหนคะ
อันเลยครับ
ทุกอันก็ครูสร้างไว้ใน Google Classroom ลูกหนูเข้า Google Classroom ยัง
ใส่ตัวนี้ไปได้ไหม
ถ้ายังไม่ได้เข้าให้เพื่อนส่งรหัสให้เลย
ครับ
เออก็สวยดีกางเกง
ครับ
แล้วก็อันเนี้ย
เดี๋ยวต้อง
ไอ้โจทย์ปัญหาเนี่ย
บานไป
ที่เธอจดกันไป
มันเป็นอันนี้เอาไว้แบบสบายสบาย
3-4 ตัวอย่างครู อาจจะให้เธอส่งหลังจากที่เธอสอบโดยการถ่ายรูปว่าเธอจดนะเป็นคะแนนเรื่องโจทย์ปัญหาโอเคไหม
อันนี้
ทีนี้ทุกคนอ่านโจทย์ครูถามว่าโจทย์ต้องการรู้ว่าอะไรเขาอยากรู้ว่าจำนวนเต็มบวกทำไมที่มีค่าน้อยที่สุดใช่ไหมคือจำนวนอะไร
เอาได้
ดังนั้นเราต้องให้ x เป็นจำนวนที่เราต้องการก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองถูกไหมลูก แล้วก็ไปตีโจทย์ต่อว่า1/3ของจำนวนเต็มบวกของให้เอามาทำไมกัน คูณ จำนวนเต็มบวกเรากำหนดให้เป็น x ก็เป็น1/3x เอาไปลบด้วย12ก็เป็น1/3x ลบ12จะได้ผลลัพธ์ไม่น้อยกว่าครูถามว่าไม่น้อยกว่าคือเครื่องหมายอะไรคะ
เอา 30นาทีได้ไหม ไม่น้อยกว่า
ได้
เครื่องหมายอะไรคะ
น้อยกว่าหรือเท่ากับ
ครูมีเงินไม่น้อยกว่า 5 บาท
น้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ
ไม่ใช่ เกือบใช่แล้ว ครูมีเงินไม่น้อยกว่าใช่มีเงินไม่น้อยกว่า5
มากกว่าหรือเท่ากับ
บาทมันต้องมากกว่า5 บาทอยู่แล้วถูกไหมลูกแต่เอา5ไหมเอา
อ๋อค่ะ
นั้นก็ต้องเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ โอเคบอ ซึ่งข้อนี้ครูจะไม่เอา3คูณตลอด
โอเคค่ะ
แต่ครูจะย้าย12จากลบไปเป็นบวกแบบนี้ก็เป็น13แล้วย้าย3จากหารไปเป็นคูณ ครูถามว่าได้ x ออกมาเป็นแบบนี้ครูถามว่าข้อนี้โป่งหรือทึบ
ทึบ
ทึบเอาไหมแสดงว่าเอา39ไหมทึบอะ
ไม่เอา
ไม่เอาก็มาเย่กันดิเอา
ต้องเป็น
เธอตอบผิดกันทุกห้องเลยอะทึบแสดงว่าเอา
เอาเอาเหรอ เออหนูงงอ่ะครู
ทึบแสดงว่าเอาลูก
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าโปร่งแสดงว่าไม่เอาถ้าใครจำไม่ได้จดไว้ตัวใหญ่ๆข้างบนทึบเอาโปร่งไม่เอา ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไร39ได้เลย เห็นไหม เมื่อเราตอบแล้วให้เราตรวจสอบคำตอบด้วยทุกครั้งว่าคำตอบที่เราหามานั้นมันใช้ได้จริงหรือไม่ เธอก็มาแทนค่า39เอาไปหาร3ซะเหลือ13แล้วไปลบด้วย12เหลือ1ซึ่งมันมากกว่าหรือเท่ากับ1จริงๆแสดงว่าคำตอบของเรา ใช้ได้ เธอ capture ไว้ จะไปขึ้นข้อต่อไป ให้เวลา5วิ1 3 4 5เสร็จยัง
ครูไวไปเปล่าคะ
<laughs>
ใจเย็นครับครูไม่ทันครับ
capture ไว้ลูก เดี๋ยวเธอไปหาเวลาว่างจด แล้วเดี๋ยวครูต้องไปอธิบายข้อหน้าคือมันใช้เวลานานครูอธิบายห้องอื่นประมาณ15นาทีข้ออื่นข้อหน้า
ไปเลยครับ เสร็จแล้วครับ
ข้อนี้ ให้เวลาจดโจทย์2นาที เว้นที่ไว้เว้นที่ไว้เธอเอาโจทย์ข้อละหน้าเลยก็ได้ เว้นที่ไว้เลย
เอานี่
ดูดิแค่เหรียญ2บาทกับเหรียญ5บาทก็เป็นปัญหาคณิตศาสตร์แล้ว เก่งไหมคนคิดเนี่ยก็คืออยู่ดีก็ไปทุบ
สุดยอดค่ะ
กระปุกออมสินมาแล้วก็มานั่งนับว่ามีเหรียญ5กี่เหรียญ2บาทกี่เหรียญว่างปะ ต้องว่างเบอร์ไหน
ว่างค่ะว่าง ไม่โจทย์มันยาวจังคะครู
ใช่อย่างเงี้ยแหละลูก
ปัญหาจริงครู
อันนี้คือโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ของจริงจ้ะ
อืมยาวโพด
ปัญหาของเธอก็คืออะไรที่ครูเจอมาคือเธอไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโจทย์ให้เป็นตัวแปรได้ก็คือวิเคราะห์โจทย์ไม่เป็นนั่นเอง แล้วเราก็ไม่ได้เรียนแบบการเห็นหน้ามันก็เลยจะแบบยากหน่อยในการสื่อสาร สุวรรณเน็ตไม่ดีเหรอลูกเขาเข้าออกประมาณ3รอบแล้วเนี่ย อลิเดตเป็นไรลูก
มันชอบหลุดอะค่ะ
ใช่ไหมแต่เดี๋ยวเขาจะมีงบให้เธอได้ไหม ให้ไปเติมเน็ตอ่ะ
ได้
ไอได้คุยกับครูยังเมื่อวานเนี้ย
คุยแล้วครูโทรมาสองสายแล้วก็โทรมาในโทรศัพท์ เขาไม่ได้รับเลยไม่ใช่โทรมาเบอร์เก่าครูโทรมาเบอร์เก่า
อืม
อันนี้เขาจะมีงบให้
ได้มั้ง แค่ 10 คนนะมึง
อืม
เขาให้10 คนลูกดังนั้นใครที่เห็นว่าเพื่อนแบบจำเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรที่เราแบบ พอมีเราก็ใช้ไปก่อน เพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันจะต้องสอบไงใช่ไหมลูกมันต้องใช้นะ ต้องใช้คุณภาพเน็ตที่มันดีด้วย แต่มันก็ขึ้นอยู่โทรศัพท์ด้วยใช่ไหมเธอถ้าโทรศัพท์ดีมันก็จะแบบ รับสัญญาณได้เยอะกว่า อ่ะจดเสร็จยัง มาดูกันซิว่าห้องนี้ใช้เวลากี่นาทีกว่าจะเข้าใจ มา คุณถามว่าข้อนี้มีเหรียญกี่แบบ
มีเหรียญกี่บาท
มี2แบบใช่ไหมมีเหรียญ5กับเหรียญ2บาท
สอง เหรียญสองบาท
ถูกไหมลูก อ่ะทีนี้เรามาประเด็นนี้ก่อนโจทย์เขาถามว่ามีเหรียญ2บาทอยู่กี่เหรียญถูกไหมครูก็เลยเอามาตั้งว่าเหรียญ2บาทให้เป็น x ซะเลย เพราะเราต้องการรู้ ซึ่งเธอดูบรรทัดที่2อ่ะเธอเห็นไหมหลังคำว่าพบว่าเขาบอกว่ามีเหรียญ5บาทมากกว่าเหรียญ2บาทอยู่12เหรียญ อ่ะคิดภาพตามนะเหรียญ5บาทมากกว่าเหรียญ2บาทอยู่12เหรียญ แสดงว่าเหรียญไหนมากกว่ากัน
เหรียญ5 บาท
เหรียญ5บาทมากกว่าใช่ถูกต้องทีนี้ครูถามต่อว่าถ้าครูสมมุติว่า ให้มีเหรียญ2บาทอยู่5เหรียญ สมมุตินะถ้าเหรียญ2บาทมี5เหรียญเหรียญ5บาทจะมีกี่เหรียญ
17ค่ะ
เฮ้ย ใครตอบ
Amazing
ไม่มีใครตอบได้เลยนะที่สอนมาใครตอบเมื่อกี้17อะ
หนูค่ะ
เฮ้ยพระพิชยา
ปวิชยาค่ะ
เธอคือมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ เธอไม่มีใครเคยตอบถูกเลย ก็คือก็
แม่หนูบอกค่ะ
อ้าว คุณแม่
เอาอีนี่
คุณแม่ทำอย่างนี้ไม่ได้
แม่หนูบอก
ช่วยลูกค่ะช่วยลูก
คุณแม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เอาใหม่ครูว่าคนอื่นน่ะไม่เข้าใจแน่นอนเพราะเป็นปัญหาโลกแตกเธอเข้าใจเธอรู้ป่ะครูเรียนเรื่องเนี้ยตอนครูอยู่ม.3ครูทำไงรู้ป่ะครูข้ามครูไม่ทำคนเนี้ย มันปวดหัว เขาบอกว่าเอาใหม่นะเราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันหลังจากคำว่าพบว่ามีเหรียญ5บาทมากกว่าเหรียญ2บาทอยู่12เหรียญ อันนี้เข้าใจแล้วไหมเข้าใจแล้วยัง แสดงว่าเหรียญ5บาทมันมากกว่าเหรียญ2บาทอยู่12เหรียญก็คือจำนวนเหรียญมันต่างกันกี่เหรียญลูก12เหรียญถูกไหม
12
ซึ่งเหรียญอะไรมากกว่ากัน
เหรียญห้า
เหรียญ5มันมากกว่าเหรียญ2บาทต่างกัน12เหรียญนะ แต่ครูสมมุติโจทย์มาว่าถ้าครูมีเหรียญ2บาทอยู่5เหรียญ เหรียญ5บาทก็จะต้องต่างกับเหรียญ2บาทอยู่กี่เหรียญ12เหรียญก็เลยต้องเอา 12ไปบวก5ก็เป็นเท่าไหร่
อยู่ที่ มือ
เป็นเท่าไหร่
นี่
17
17อ่ะสมมุติใหม่ถ้าเหรียญ2บาทมี10เหรียญล่ะจะมีเหรียญ5บาทกี่เหรียญ
12อย่างเดิมค่ะ
เอ๊ะมันจะมี12นี่ เหรียญ2บาทมี10เหรียญ เหรียญ5มันต้องมาก
22 ครับ
ใช่22เหรียญ5มันต้องมากกว่าเหรียญ2บาทอยู่12เหรียญก็คือ2อันเนี้ยมันต้องต่างกัน12อะเธอ ถ้าตัวใดตัวหนึ่ง มีน้อยอีกตัวหนึ่งก็ต้องมีมากกว่า12เหรียญ โอเคไหม สมมติใหม่ถ้ามีเหรียญ2บาทอยู่20เหรียญครูถามว่าจะมีเหรียญ5บาทกี่เหรียญ ต้องต่างกัน12แต่ว่าเหรียญ5ต้องมากกว่า
32ครับ
งั้นเธอต้องเอาไปบวกเพิ่ม12เอ๊ะหรืออ๋อจ๊ะอ๋อยัง
อ๋อค่ะอ๋อ
อ๋อโอเคแสดงว่าไปต่อได้แต่ข้อนี้เราให้อะไรเป็น x ก็คือให้เหรียญ2บาทเป็น x ดังนั้นเหรียญ5บาทก็จะต้องมี x บวก12อันนี้คือที่มา เห็นไหมนี่คือปัญหาโลกแตกตอนครูเรียนม.3 ครูข้ามเลยข้อเนี้ย ปวดหัวมากพอได้เหรียญเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อนับเหรียญไม่พอไปนับเงินอีกโอ้โหต้องว่างแค่ไหนคนคิดโจทย์เนี่ย ไปนับเงินต่อเราทีนี้เราต้องเปลี่ยนเหรียญให้เป็นเงินวิธีการเปลี่ยนคือให้เอาจำนวนเงินนั้นไปคูณจำนวนเหรียญ ให้ x เป็นเหรียญ2บาทใช่ไหมลูกเหรียญ2บาทมีค่ากี่บาท2บาทถ้ามี x เหรียญก็เป็น 2x บาท เหมือนกันถ้าเหรียญ5บาทมี x บวก12เหรียญก็ต้องเอา5ไปคูณ x บวก12เหรียญ เสร็จปุ๊บให้นำเหรียญมารวมกันเลยว่าเป็นกี่บาท เมื่อรวมกันเสร็จแล้วโจทย์เขาบอกว่าเขาเอาไปนั่งนับเป็นจำนวนเงินทั้งหมดที่ไม่น้อยกว่าเหมือนเดิมไม่น้อยกว่าคือเครื่องหมายอะไรคะมากกว่าหรือเท่ากับ270แบบนี้ ต่อมาเธอก็ต้องแก้สมการดังนั้นถ้าเธอแปลงโจทย์ไม่เป็นแก้สมการไม่เป็นจบเลยนะเรื่องเนี้ย ต้องฝึกนะลูก ทีนี้วิธีการแก้สมการข้อนี้เป็นเรื่องอะไรลูกวงเล็บใช่ไหมให้เธอจัดการเปิดวงเล็บโดยการคูณ5เข้าไปทั้ง2ตัว5คูณ x ได้ 5x 5คูณ12ได้เท่าไหร่ลูก60แล้วเอาตัวแปรมาบวกกัน 2x บวก 5x ได้ 7x เห็นไหมแล้วครูก็ย้าย60ไปลบก็เหลือ210อันนี้ครูข้ามขั้นนะเธอจะได้ลดขั้นตอนในการจด แล้วก็ย้าย7จากคูณไปเป็น หาร7หาร210ได้30ทีนี้ครูถามช่วยกันตอบนะครูถามว่าข้อนี้ทึบหรือกลวง
กลวงครับกลวง
กลวงยังไงคะมีขีดล่างขนาดนี้ก็คือเป็นงูคือฉกตาไปแล้ว
ทึบค่ะทึบ ทึบ ทึบ
ทึบแสดงว่าเอาไหม30เนี่ย
ทึบค่ะ เอา
เอาถูกต้องครูถามว่า30นี้คือจำนวนเหรียญอะไรเหรียญ2บาทหรือเหรียญ5บาท
จำนวนเรียน2บาท
เหรียญ
เหรียญสองบาท
ถูกต้องมาถูกทางแล้วเนี่ยคำตอบครูอาจจะถามแค่ว่ากิติยามีเหรียญ2บาทอยู่อย่างน้อยกี่เหรียญ ครูอาจจะให้โจทย์มาเป็น29 30 31 32เป็นการรวมแค่นี้ ทุกคน capture เราจะไปต่อที่ตรวจคำตอบ
คน
โอ้ย
เจอ
ต้องจดมันต้องจดเยอะหน่อยมีอีกหนึ่งข้อแต่เธอต้องตรวจคำตอบก่อนแล้วถึงจะไปอีกข้อนึงได้
มีกี่ข้อครับ อ๋อครับครับ
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าครูจะมาทวนให้ทุกเรื่อง แต่ก็ไม่รู้ว่าสอบจริงหรือเปล่าครูเห็นเขายังเงียบกันอยู่ แต่ถ้าไม่สอบเธอก็ต้องสอบเก็บคะแนนทั้งนั้นอ่ะ ไปลุย แผ่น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  ตรวจคำตอบต่อเมื่อกี้เราได้มากี่เหรียญนะ30เหรียญอย่างน้อย30เหรียญ ถ้ามีเหรียญ2บาท30เหรียญเหรียญ5บาทจะมีกี่เหรียญ มันต่างกันอยู่12เหรียญลูกเขามีเท่าไหร่
42
42
ถูกต้องจ้า42แล้วคิดเป็นเงิน
30กับ 42
2บาทก็เอา2ไปคูณ30 5บาทก็เอา5ไปคูณ42แล้วเอาเงินมารวมกันออกมาเป็น270ซึ่งมันมากกว่าหรือเท่ากับ270จริงๆแสดงว่าข้อนี้โจทย์เราสามารถเอา30เป็นคำตอบได้ เป็นคำตอบของเราที่ถูกต้องสโรโบโรโปเชะทุกคนแคปหน้าจอค่ะ เดี๋ยวเธอไปหาเวลาจดทีนี้ครูจะให้เธอส่งประมาณวันสอบอ่ะ ให้เธอส่งเป็นอาจจะให้เป็นการบ้านเพื่อครูจะได้รู้ว่าเธอจดเรื่องนี้จริงๆเป็นคะแนนการจด เรื่องโจทย์ปัญหา เอามาถึงตัวอย่างที่4กันแล้วลูกนอกจากนับเหรียญแล้วทำไม ก็คือว่างมากก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าต่อ คนคิดนี่ก็เก่งจริงเนาะ เก่งจริงๆเลยนะเธอแป๊บนึงครูต้องข้อนี้ครูต้องวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นครูต้องเปิดอันใหม่ เดี๋ยวจะได้เห็นภาพ โจทย์ก่อนเลย ขึ้นหน้าใหม่เลยก็ได้นะ ที่ครูต้องให้เธอโจทย์เพราะอะไรเธอจะได้อ่านผ่านตาไปด้วย แล้วก็วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้มันสวยงามให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเฮ้ยสวยจริงๆเลย เดี๋ยวดูตรงนี้ จดเสร็จยกมือหน่อยนะครูจะได้รู้ว่าเธอจดเสร็จแล้ว เฮ้ยไม่เร็วจังอะ ยกกันแล้วสองคน ทีนี้เธออ่านโจทย์ก่อนว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการหาว่าขนาดที่ใหญ่ที่สุดของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ก็คืออะไรลูกคือมีความยาวและความกว้างเท่าไหร่นั่นเอง ทีนี้ข้อนี้มันเขาต้องการ2อย่างใช่ไหมแต่ครูอยากให้เธอเลือกมาแค่อย่างเดียวที่มาเป็น ตัวแปรของเราเพราะมันเลือกได้อย่างเดียวเท่านั้นครูก็เลยยกมาว่าเป็นความกว้าง ครูให้ความกว้างเป็น x เธอเขียน x ตรงนี้เลยความด้านกว้างคือด้านที่มันสั้นนะลูกด้านยาวคือด้านที่มันยาว ก็ตรงตัวเลยเนาะ ทีนี้ปัญหาคืออะไรปัญหาคือตรงนี้อีกแล้วเงินเหรียญ2 บาทเขาบอกว่าด้านยาวมันยาวกว่าด้านกว้างอยู่3แสดงว่า2ด้านนี้มันต่างกันอยู่3แต่ด้านไหนมันยาวกว่าลูก ช่วยตอบหน่อยดิ ด้านไหนมันยาวกว่าด้านกว้างหรือด้านยาวที่มันยาวกว่า เธอได้ยินเสียงครูปะ ฮัลโหล
ได้ยินครับ
ช่วยครูตอบหน่อยเร็วเป็นหน้าไม้ครูหน่อย เขาบอกว่าด้านยาวมันยาวกว่าด้านกว้างอยู่3ครูบอกว่าถ้าครูให้ความกว้างเนี่ยมีอยู่7ครูถามว่าด้านยาวจะยาวเท่าไหร่ มันต่างกันอยู่3ด้านกว้าง7ด้านยาวเท่าไหร่
สาม
สี่
ด้านยาวมันต้องยาวกว่าด้านกว้างสิเธอ ถ้ากว้าง7 ยาวเท่าไหร่
10 ยาว
ถ้ากว้าง 7ยาวต้อง10บวกเพิ่มอีก3ถ้ากว้าง15ยาวเท่าไหร่
10 ครับ 18ครับ
ถูกต้องถ้ากว้าง x ล่ะยาวเท่าไหร่ x บวก3ทันไหม
3x ครับ
มัน 3x ไม่ได้3แปลว่าคูณลูก 3x คือเอาไปคูณ x แต่ต้องเป็น x บวก3เพราะมันต่างกันอยู่3คุณถามว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีกี่ด้าน
ครับ สี่
4ด้านซึ่งมันด้านตรงข้ามมันจะยาวเท่ากันถูกไหมลูกแบบนี้
ครับ
นี่ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ถือวาดรูปเข้าไปด้วยนะ เมื่อกี้เรารู้แล้วให้ x แทนความกว้างแสดงว่าความยาวคือเท่าไหร่ x บวก3แล้วก็มาอ่านโจทย์ต่อเขาบอกว่าเส้นรอบรูป เส้นรอบรูปคืออะไรมี4ด้านก็ต้องเอา4ด้านมาทำอะไรกัน บวกกันทั้งหมด4ด้าน เพราะฉะนั้นเธอจะมี x ทั้งหมด2จะมี x บวก x 2ตัวแล้วก็ x บวก3บวกกันอีก2ตัวเป็นทั้งหมด4ตัว แบบนี้ น้อยกว่า30นี่เอามาจากโจทย์นะน้อยกว่า30ฟุต ทีนี้สมการข้อนี้จะแก้ยังไงให้เธอจัดการเปิดวงเล็บหน้าวงเล็บมีเลขอะไรไหม ไม่มีเปิดได้เลยเปิดมาแล้วเป็นอย่างนี้ ฟังก่อนนะเดี๋ยวค่อย capture ไปจดทีเดียว ข้อนี้ครูถามว่ามี x ทั้งหมดกี่ตัวดูบรรทัดจะได้สิมี x กี่ตัว
สี่ครับ
4ตัวก็เป็นกี่ x 4x เอาตัวแปรบวกตัวแปรตัวเลขบวกตัวเลข
สี่
4x บวก6น้อยกว่า30ย้าย6จากบวกไปเป็น ลบ เห็นไหมก็จะเป็น 4x น้อยกว่า24แบบนี้ย้าย4จากคูณไปหาร4และ24 4 6เสร็จแล้วมาดูคำตอบครูถามว่าข้อนี้โป่งหรือทึบคำตอบของเรา
พงค่ะ
โป่งถูกต้องแสดงว่าเอาไหม6อ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา6เอาตัวที่น้อยกว่า6แต่ใกล้เคียง6มากที่สุด
เอาห้า
5ถูกต้องดังนั้นคำตอบข้อนี้5คือความกว้างหรือความยาวดูโจทย์สิ
ความยาว ความกว้าง
มันเงกสิมันดูบรรทัดแรก
ความกว้างครับ
กว้างกว้าง
5คือความกว้างกว้าง5แสดงว่ายาวเท่าไหร่
ยาว ห้า ยาวแปดครับ
เอา8มาจากไหนเอาไปบวก3ถูกไหมเพราะมันต่างกันอยู่3เธอ capture นี้ capture โจทย์เยอะหน่อยนะอันเนี้ย ครูว่าครูไม่สามารถให้การบ้านเธอแล้วเธอไปนั่งทำโดยที่เข้าใจเองได้ ครูก็เลยเลือกให้เธอฟังดีกว่า
ค่ะใช่ค่ะไม่เข้าใจเลย
ขอเอ็มอะไรแบบนี้เราจะแยกกัน
มันไม่ได้เห็นหน้าค่ะไงเธอมันก็เลยแบบครูก็ไม่เข้าใจว่าเธอเข้าใจจริงไหม อ่ะแคปแล้วนะแคปแล้วนะไปแล้วนะ ไป อ่ะตรวจคำตอบเมื่อกี้เราได้ความกว้างมา5ความยาวคือ5ไปบวก3ก็เป็น8ดังนั้นความยาวรอบรูปคืออะไรลูก ความยาวรอบรูปก็คือต้องมีด้านกว้าง2ด้านยาว2ก็จะเป็น5บวก5บวก8บวก8เป็นเท่าไหร่คะ26ซึ่ง26มันน้อยกว่า30จริงไหมจริง แสดงว่าคำตอบของเราเนี่ยคือกว้าง5ยาว8ถูกต้องแล้ว
ครับ
ใช้ได้ Capture จบวันนี้มีแค่นี้
จบเยอะครับ
ใช่มันเยอะเธอเพราะมันเป็นโจทย์ปัญหา เป็นโจทย์ปัญหาที่ครูไม่สามารถสั่งเป็นการบ้านได้ด้วย อันนี้คือการสรุปก็คือไม่ต้องจด เราจดกันไปแล้วต้นค่ะเมื่อวานก่อน
เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ นับวันรอเลยใช่ไหมเนี่ย ทุกคนมาเปิดกล้องหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเวลา2 นาทีไปได้ไงเนี่ย ห้องอื่นครูสอนเลยหมดเลยล่าสุดกินข้าวแล้วปากกามาเปิดกล้องหน่อยเร็ว+1เลยใครเปิด+1ปากกามาแล้ว+1ตอบคำถาม+1แหมเปิดกันเก่งก็คือเน็ตไม่สะดุดแล้วนะสุวรรณาน ตา พิชยา นี่ได้ +2แล้วนะวันนี้ตอบถูกอ่ะแม่ช่วยตอบรัศกร
แม่งโคตรหล่อเลยว่ะ
พี่บูลไม่เปิดปรัชญา เปิด+1พรกนก+1
ธีรวัฒน์ด้วยครับ
ไหนพีรวัตรโอเคอ่ะ
ธเนศด้วยครับธเนศ
ไหนธเนศอ่ะ
ใครเปิดกล้องไอ้เหนือ เปิดแล้วเปิดแล้ว
นฤเดชเปิดแล้วอ่ะทุกคนมามองกล้องค่ะยิ้มหวานประดุจว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์แล้ว เย้ ก็คือมีความสุขกันมาก
ปิดคอร์สเหรอครับปิดคอร์ส